อ่า อันนี้ก็เอ่อแต่งเสร็จแล้วนะครับ อ่า คลิปก่อนก็เป็นหัวเขียวธรรมดานะ อันนี้เขาใส่ลายยักษ์ด้วยนะครับ อ่า เขาใส่ลายยักษ์ด้วย โหหล่อเลย สเปค Heavy Haulage นะเนี่ย อ่าเดี๋ยวพาดูลายครับ ไฟสั่น <laughs> โอ้หล่อเลย อ่า เอกลักษณ์บ้านเรา อ่า ยักษ์ไทย ยักษ์ไทย อ่า โอ้ มีแผงข้างด้วย เป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีสายไฟต่อแล้วนะฮะ นี่ มีไฟนะครับ ไฟตรงนี้ อ่า ดุมดุมสามหนึ่งห้าทับแปดห้า อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ยาง เห็นเขาว่าคันนี้เป็นเฟืองช้านะครับ สเปคโหดนะครับ ร้อยกว่าตันนะครับ คันนี้ สุดยอดแนบ สุดยอดช่วงล่างนะฮะ สุดจริงคันนี้ โอ้สุดยอดจริงสวยว่ะ ดอกยางเนี่ยสุดจริงดอกยางเนี่ยว้าวเลย อ่าให้ดูตัวตัวเพานะครับหัวดุมนะครับ ดุมใหญ่ โอ้ห้อยยางอะไหล่ไปแล้วนะครับ อ๋อกรองอากาศอยู่ข้างหลัง อันนี้ครับพี่ตีเขาก็ มาเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูครับว่าตัวพี่เขาเนี่ย ตัวเขาใหญ่นะครับว่าอันนี้ก็เป็นหัวจีนะฮะก็จะให้ดูนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนพี่ตีนั่งสบายเลยนะครับ นั่งสบายเลย แกยืนได้นะครับ ยืนได้เลยอ่าอันนี้พี่ตีแกยืนยืนได้เลยนะครับ พี่ตีอันนี้เป็นเป็นเบาะเอ่อเบาะหนัง หนังแท้ด้วยเนี่ย เออหนังแท้นะครับ โอ้ อ่ะอันนี้เดี๋ยว <coughs> ขึ้นนะครับไปดูข้างในครับเดี๋ยวให้พี่ตีเขา เปิดกล่องเปิดที่นอนให้ดู ดูความสะดวกสบายคือพี่ตีนี่เขาเปิดให้ดูนะครับว่าที่นอนใหญ่ขนาดไหน โอ้แต่เบาะสวยว่ะ ที่นอนผ้าใหม่เลยพี่ เป็นผ้าใหม่นะข้างบนก็เป็นช่องเก็บของนะครับ อันนี้ให้ดูกันเห็นนะครับเพราะว่า ตัวพี่เขาใหญ่มากนะครับก็นั่งสบายเย็นสบายเลยอ่ะ อ๋อมีม่านรอบคันด้วยนะ มีผ้าม่านด้วยตาเกฟฟินอีกต่างหาก
ข้างในนี่
เอ้ยมีลำโพงด้วยเหรอพี่
กับเบรก
โอ้มีซับเบสด้วย
ไฟฟ้า
สุดยอด นี่ อ่าแล้วเปิดเปิดให้ดูเลยมีเท่าไหร่เปิดให้หมด ซันรูฟเปิดได้นะครับ อ่า
กลางคืนก็นอนก็
สบายปิด
กลัวยุงก็
ตะข่ายกันยุงเปิดอ่า
นี่เราเปิดไว้แล้ว
ใช่
เราเปิดรับอากาศไว้แล้ว
ใช่ โอ้สุดจริง
อันนี้เวลาขับรถก็มี
เป็นชักนะครับ
ดูชัด
โอ้เป็นโคมเป็นโครเมียมด้วยนี่วันนี้ ขอบโครเมียมด้วย มีจอ touch screen อันใหญ่นะครับโอ้นี่หัวจีนะเนี่ย option อย่างเยอะเลยจะเริ่มเบรก มีฮิวโฮมีนะครับ สองเพาสองแก๊ก เปิดหัวเก๋งต่างๆ
ผ้าม่าน บังแดด
มีบังแดดนะครับ
เวลาขับ แดดแยงตา
โหนี่พี่ตียืนได้สบายเลย
สบายข้างในมีที่ชาร์จนะ
อ่ะมีที่ชาร์จด้วยเหรอ
มีที่ชาร์จ
เฮ้ยมีตัวชาร์จ
สิบสองโวลต์
โอ้ พี่เพิ่งรู้นะมีตัวชาร์จด้วย
สมมติเราชาร์จเราวางไว้ในนี้เลยไง
เออเว้ย
คอมอ่ะคอมได้นะ ว่างอยู่นะ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะนั่นมีทางนู้นนะฮะโอ้โหเพิ่งจะรู้นะว่ามันมีด้วยเนี่ย มีเฉพาะสเปคพิเศษป่ะเนี่ย
ข้างหลังนี่มีอยู่แล้ว ตรงที่นอน
อ่า standard พี่ตีนี่คันนี้เบาะลมสองฝั่งไหม
ฝั่งเดียวครับ
ฝั่งเดียวเนาะอ๋อ เนี่ยสุดยอดเลยครับมันหัวนี่ก็ใหญ่แล้วนะนี่คือภายในหัวจีโอ้มี ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยนะครับ ยู เอส บี
ที่ชาร์จจะมีสองฝั่ง
ฮะมีสองฝั่งเลยเหรอ
สองฝั่ง
โอ้ยคันนี้มันมันมาหรูจังวะเนี่ย
มาเยอะมาเยอะ
โอ้สุดยอดเลย
มาเยอะ
นี่ โอ้ อ่าแล้วให้พี่ตีนอน
นี่เป็นไง
<laughs> เฮ้ย
ขับสองคนสบายเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วเราก็ดึงผ้าม่านนี่มาปิดได้
โห ใช่ครับ เฮ้ย
เออนอนสบายกว้าง
กว้างกว้างกว้างครับ
กว้าง
โอ้นี่พี่ตีก็ตัวใหญ่ๆนะฮะก็เอาให้ดูนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยหลังไปนิดนึง อ่า ให้ดูกันเห็นเห็นไปเลย
นอนสบาย
ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
กว้าง ขับดีๆชกก็ เดี๋ยวเราจะไป
บ้านหลังหนึ่งดีๆนะครับ
เดี๋ยวไปห้วยโขนกัน
อ่า ขึ้นสบายๆ
โอ้นอนสบายเลย
ก็ไปติดตามเฟซพี่เขาได้นะชื่อตีสแกนเนียนะครับ อ่า
ยูทูบก็Jatupon Thongsuk ครับผม
อ่า ครับผม คันนี้เป็นหน้าปัดเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นเจ็ดนิ้ว เป็นเจ็ดนิ้ว หน้าจอเป็นกิฟฟินนะครับ เป็นกิฟฟิน โอ้โห หน้าจอ เดี๋ยวปิด เอ ขอลองดูฮะ โอ้ มีเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วยเหรอพี่ โอ้ สุดยอดเลยคันนี้ แอร์โคตรเย็นอะ
สวิตช์ตัดแบตก็มีข้างล่างมีตัวหนึ่งตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ครับ แล้วตรงนี้ก็เร่งเสียง เพิ่มเสียงวิทยุ แล้วก็ปิดเสียง
อันนี้ก็ล็อกความเร็ว
ก็ความเร็ว แล้วก็ retarder ผมมี airbag airbag ด้วย
อันนี้เวลาลงเขาก็
อ่า
ตัวนี้มี retard
อ่า retard นะอ่า ให้พี่ตีลุยเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าอ่าฮะลงลงเร็วหน่อย
หรือเรา เราจะเปิด auto ก็ได้
อืม
เป็น retard
แน่นนะพี่ เพราะว่านี่ขอบเขาเป็นโครเมียมด้วย ขอบตรงนี้เป็นโครเมียม
นี่ขอบเนื้อผมเนี่ย
เออขอบ
ข้างในอะนะ
ข้างในโครเมียมด้วยนะครับ ข้างบนล่างโครเมียมเลย ขอบโครเมียมหมด เป็นรุ่นพรีเมียม สุดอะ เราไฟหน้าสามารถปรับ ปรับระดับได้
ถ้าหน้าเชิดเราก็ปรับลงล่างได้
นี่มาปรับเชิดลงเชิดขึ้นเหรอครับ
ใช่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 
อ่าเชิดขึ้นเชิดลง อ่า
สวิตช์ไฟหน้าก็ control ตรงนี้หมดเลยกระจกข้างซ้ายขวา
ควบคุมในทางฝั่งนี้หมดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วครั้งนี้ก็เป็นบังแดดมาจากโรงงาน
ข้างนี้จะมาจากโรงงานเลย
เดิมจากสวีเดนนะครับ และสีเขียวนี่ก็เป็นสีเขียวสวีเดนด้วย
มีบังแดดข้างหน้าก็มี
บังแดดแก๊ปอ่านะครับ
มีครบหมด
โอ้ยอมรับไปยอมรับว่าแอร์ขนาดแดดร้อนแอร์โคตรเย็นเลย แต่จอสวยมากยอมรับว่าจอสวยจริงๆครับ คันนี้รู้สึกว่าจะมี off-road mode อ่า off-road mode ด้วยนะครับ สมแล้วที่เป็นรถ Heavy Haulage อ่า สเปค ร้อยห้าสิบ ตัน อ่า สเปคโหดมาก มีอะไรอีกพี่ก็อ๋อมีฮิวโฮ
มีล็อก
อ่าดิฟอ๋อนี่ไงหน้าจอขึ้นนะครับ
ช่าง control
ใช่ control อ๋อ
traction control
ว้าว
แล้วก็
differential lock ยิงเพลากลางล็อกเพลาข้าง
ล็อก ยิง ตอนนี้ยิงกลางแล้ว
ครับ
อีกแก๊สหนึ่งจะเป็นเพลา
เพลาข้าง
ข้าง diff lock
อ่าระบบตรงนี้คือห้ามหักพวงมาลัย
ตัวนี้จะขึ้นครับ
ใช่อ๋อใช่ตรงนี้ขึ้นนะล็อก เดินหน้าได้อย่างเดียวห้ามหักพวงมาลัยนะครับ ไม่งั้นจะเพลาขาด หลายตังค์นะครับไม่คุ้มนะ อันนี้สัมผัสได้ไหมพี่พูดถึงอะ
ได้
สัมผัสได้ใช่ไหมโอ้จอสัมผัสนะครับที่เห็นในจอสัมผัสนะครับ อ๋อเลือกขึ้นวิทยุได้เองได้ด้วยอ๋อแล้วเลือกนี่ครับ ได้หมดนะครับ
แต่นี่เราก็ต้องบวกเลขให้เป็นแหละ
โอ้สุดยอดฟังวิทยุในหัว
นะครับว่าถ้าวันหนึ่งต้อง
สุดยอดนะครับ อันนี้ใส่การ์ดนะพี่ใส่การ์ดใส่การ์ดอ๋อ
ใส่ชาร์จใส่ชาร์จ
อันนี้คือไฟอะไรเนี่ย
ใส่
อ๋อตั้งหากอ่าไฟตั้งหากในหัว อืม สดสดจริงพี่อันนี้ รีโมทสองตัว
สำหรับถอนตอก็สบายหน่อยแล้วจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสบายเลย
ใช่ อ๋อแล้วมีมี พี ที โอ ด้วยเหรอเนี่ย
มีมีมี เอาไว้ปั่นอะไรก็ว่ากันไป
นั่นนะสิปั่นปูนปั่นดำนะ อันนี้เปิดแม็กในหัวอ๋อแล้วก็ทางนี้มี ยู เอส บี มี
เดี๋ยวลองลองเหยียบเบรกเลยครับลองเหยียบเบรก
หูฟังด้วย อืม
ตอนนี้ทำงานแล้ว
อืม
แต่มันยังไม่ปล่อยเพราะว่าเรายังไม่เดินหน้ารถ
อ๋อ
ถ้าเดินหน้ารถก็ ให้ตัวนี้ตัว
เมื่อกี้หน้าจอขึ้นให้ให้
พูดง่ายภาษาไทยก็ตัวถอนต่อ
เออตัวถอนต่อกันถอนต่อนะครับ
การถอนต่อ
ชอบมันมันมีเบรกหางด้วยนะคันนี้เบรกหางมีด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
option ให้เยอะมากคันนี้ยอมรับว่าให้เยอะมาก
ชอบนี่ชอบที่วางแก้วอะไรพวกเนี้ย
ใช่มันใหญ่มันเป็นถาดใส่เอกสารได้แล้วลิ้นชักนี่สามารถเลื่อนได้ไหมพี่
มี อันนี้ก็มี นะ
อ๋อ
ใส่เอกสารสบายเลย
โอ้นี่ใหญ่
ใส่เอกสารนะ
ใหญ่มากนะครับ
ใส่เสื้อผ้าสำรองได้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 
โอ้ใน
โอ้
ใจรักสั่งได้เลยครับ
เฉพาะเก้ข้างก็สบายแล้วซ้ายขวาเนาะ
ใช่ครับ แล้วได้ขับมาเป็นไงบ้างพี่คันนี้นิ่มไหม
นิ่มครับนิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มนะนิ่ม
นิ่มนวลหัวเขานิ่มจริงๆทุกทุกรุ่น
นิ่มนี่ อ่า แม้ทั้งหัวเล็กหัวใหญ่มีหมดนะครับ
ใช่ วางน้ำไว้ไม่มีหกอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยเลือกชาร์จได้เลยนะ มีครบหมดเลย สิบสองยี่สิบสี่
เออ แล้วก็ทางนู้นก็มีอีก แถมเป็นเบาะหนังอีก
แต่เราแต่เราชอบข้างในนี่มากเลยนะ
ใช่มันมีตัวไอ้นี่ให้ด้วย
เราก็ การกระเทือนก็วางง่ายๆเพราะมันเป็นผ้า
อ่า
พวงมาลัยก็
ปรับ
ปรับได้ครับ
ขึ้นอ๋อขับขึ้นลง
ฮะแล้วแต่เราชอบ
อ่าขึ้นลงตามสบายเราแล้วก็ล็อกอ่า
แล้วเราก็ล็อก
ประหยัดพื้นที่ โอ้ประตูนี่เขามีเป็นเป็นหนังหุ้มเลยมั้งเนี่ย โอ้เหมือนตัว อา เลยตัว อา ยักษ์เลย คันนี้ยอมรับว่ามาหรูนะพี่ยอมรับว่ามาหรูมาก
นิ่มนะเนี่ยนิ่มนะเนี่ย
อืม อ๋อเป็นเออเป็นเป็นพลาสติกนิ่มเหรอ
นิ่มนะเนี่ย นิ่มนะเนี่ย
อ๋อผ้ารองเขา เนี่ยมีโครเมียมอะทำให้เห็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นมันเป็นแบบว่าพรีเมียม โหนี่ขนาด Heavy Haulage นี่รถรถแหนบเนี่ยที่เห็นรถแหนบแล้วจะเป็นถุงลมเนี่ยจะขนาดไหนวะเนี่ย อ๋อละสุดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวติดฟิล์มหน่อยก็สวยละเดี๋ยวติดฟิล์ม
อ๋อ เออติดฟิล์มเหรอครับ
เดี๋ยวติดฟิล์ม
จัดไป โหสวยอะมันน่าขับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวติดฟิล์มล้างส่ง ลูกค้า
เห็นว่าส่งมอบวันที่เก้านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจอดตรงนี้ก็ต้องล้างละ
ครับ
เดี๋ยวติดฟิล์มติดเลย ยืนสบายยืนสบาย
อ๋อ
ยืนสบายแต่งตัวแต่งอะไรสบายเลย
ใช่ ใช่
ยืน
ที่หันกล้องมาเมื่อกี้นี่ดูสวิตช์ตรงนี้นี่นี่อ๋อมันมีตรงนี้ด้วย เนี่ยมันมีที่ชาร์จคือมันมันพร้อมที่สำหรับแบบ
ใช่ใช่ใช่
พักผ่อนเลยเนี่ยแล้วนี่มีตะข่ายด้วย
ใช่
อันนี้
วางโทรศัพท์
อันนี้ก็ใส่ option เพิ่มว่าจะเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ
เราชาร์จเราก็เอาโทรศัพท์ไว้ในนี้พอดีเลยเนี่ย
ใช่นอนสบาย
นะสบายเลยเอาโทรศัพท์ไว้นะ
โอ้โหแม่ง
สวยงาม
เอ้ย
ไม่ต้องกลัวนอนทับ
มีหมอนให้ด้วยเว้ย
วันที่เก้าส่งมอบเดี๋ยวก็ต้องล้างละ
ไปตีล้างเองเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทีมงานล้าง
เดี๋ยวมีทีมงานล้างนะครับ
ทำหลายอย่าง
<laughs>
<laughs> ผมกับพลเลยทำหลายอย่าง
อ่า
ใครใช้ก็ไป
อันนี้ต้องสุดจริงว่าพี่ข้างในข้างนอกโอ้
กระจกปรับไฟฟ้าได้เลยนะทางซ้ายอ่ะคันนี้ปรับได้หมด
แล้วทางทางนู้นมี option อะไรบ้างครับทาง option ลงแล้วก็มีสวิตช์รถสวิตช์เปิดอ๋อมีมีไฟที่กระจก
นี่ครับเนี่นี่นี่ไฟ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 สองเท้าครับนี่ครับ
อ๋อ เฮ้ยมีไฟสองชั้นด้วยเหรอ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าดูสีขาวนี่ด้วย ดูสีขาวอะ
อ่าเฮ้ย
อ่าเวลาเราลงครับ
เพิ่ง
อ่า
เฉีย โอ้แจ่มแจ่ม ของ <laughs> มัน
นี่ครับ อันนี้ก็ คนขับไม่อยู่ แฟนนั่งอยู่ฝั่งนี้ก็เปิดได้ครับนี่
เอ้ยเปิดสองฝั่งด้วย
หาของหาอะไรได้เลยครับนี่
โอ้โหคันนี้มันยัดมาเต็มเลยนี่หว่า
<laughs>
<laughs> โคตรเยอะ
เนี่ยส่องของส่องอะไรดีนะพอ
ใช่ใช่ใช่
รองเท้าอะไรหล่นนี่สบายเลย <laughs> มีไฟด้วย ผมชอบไฟตรงเปิดประตูแล้วมีไฟ
แน่นอน
นี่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 
เออใช่มีไฟที่ประตูนะครับ
ไฟตรงนี้ครับ ลงทางลงนะครับ
นี่ฮะทางลง โอ้เสียงเอกลักษณ์
สมบูรณ์นะสมบูรณ์
อ่าโอเค
หักสี่ขั้นนะครับบันได
ระวังระวังนะครับพี่มันสูงเด้ออ่าเราดับเครื่องกันนะฮะ ปิดวิทยุก่อน อ่าโอเคครับ ลองดับเปิบ อ่าทีนี้เราก็มาดูภายนอกกันอีกรอบนึง
สุดจริงสุดจริง เปิดกุญแจไว้ผมหน่อย
เอากุญแจอ่าได้ครับ โหนี่คือภายในเขาเนี่ย ของเล่นเยอะนะครับ เฮ้ยข้างบนก็มีนี่หว่าเนี่ย อ๋อไซเรนด้วยเหรอ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวเดี๋ยว
สวิตช์ใส่ไปหมด ใส่ไว้ใส่ไว้ครบหมดเลย
มัน เออมันมีเผื่อไว้ให้หมดเลยนี่หว่าเนี่ย รถ heavy โหสุดจริงเว้ยคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้จะนี่ครับเดี๋ยวพี่ให้ให้ดูฮะสี่ขั้น
รหัสรหัส
รหัสเป็น วาย เอส ทู สวีเดนนะครับเป็น เอ หกคูณสี่ เอช แซด
มาจากมาจากสวีเดนเลย
และสีเขียวเป็นสีเขียวสวีเดนด้วยนะครับ อ่าสีเขียวสวีเดนนะครับ โอ้ โอ้โหมือสุดเอื้อมเอื้อมสุดมือ สุดยอดสติ๊กเกอร์สวยงามเลย โอ้มันจะเป็นเหล็ก
ตรงนี้เป็นเหล็ก
โอ้มันเอามา
ล้างแล้วครับ
อย่าล้างกันนะ
ล้างแล้วส่งลูกค้าครับผม
โอ้ สุดจริงคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินรอบรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเพื่อความสวยงาม ของตัวรถนะครับ อ่า คอยแล้วกันทษทีเดินเร็วไปหน่อยนะฮะอ่า
อันนี้มาใส่เพิ่มนะครับลูกค้าอยากได้
อ่าอ๋อทำบ้านเราเหรอ
ทำบ้านเรา
ทำบ้านเรานะครับเพราะว่า
แต่แต่ไฟเนี่ยเขาลอยเขาติดมาให้ครับ
เริ่มจากโรงงาน
เขาติดมาให้ตรงนี้ แล้วพอใส่สปอยเลอร์ปุ๊บเราก็
โอ้ เอามาใส่อ๋อเจาะรูเจาะรูให้ อ๋อที่เห็นนี่คือเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับเนี่ยที่เห็น
ใช่ใช่ไฟไฟที่มาจากนอกเลย
โอ้ standard ของสวีเดนเขา
แต่อันนี้เรามาเพิ่มครับ
เอาเรามาเพิ่มเอา
ตรงนี้ก็จะเป็นรูไขยางอะไหล่
เห็นเรื่องอะไรเสียบนี่อ๋อขันนี่อ๋อเขาทำมาเผื่อเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อ่าส่วนนั้นก็บอก retarder กล่องต่างๆ
เดี๋ยวจะสั่งรถพาดตัวที่ว่าปิดตรงนี้มา
เขาเขาสั่งมาแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะสั่งครับ
อ๋อที่ว่า
มีมีมาคันหนึ่งครับเห็นยัง
บนรถหัวสิบสี่เนี่ยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวให้จะ
ที่ว่าปิดชุดเหล็กเนี่ยครับ
อ่า ชุดเนี้ยสวยสวยถ้าถ้าปิดแล้วมันดูเต็มครับ
ถังน้ำมันก็ใหญ่พอนะ
ห้าร้อยลิตร
ห้าร้อย ห้าร้อยลิตร
ยอมรับว่าห้าร้อยลิตรว่าสุดยอดมาก
เหลือเหลือ
อืม
เหลือเหลือ
โอ้พี่ตี
เวลาเราขึ้นข้างบนก็
เอาเลยพี่เต้ยเอาขึ้นโชว์เลยขึ้นโชว์แฟนๆเขาหน่อย
ตัวนี้ ได้ครับ เวลาเรา
โหใหญ่นะหัวจีเนี่ย
สายลมสายอะไรพวกนี้ครับ
คือมันมีไว้อ๋อเฉพาะหมดเลยนะทั้งขึ้นทั้งนี่เหยียบบนรางแบตได้ทำมันทำมันทำให้เหยียบแล้วครับบนนี้ก็สายเก็บสายไฟต่างๆโอ้มีการกันกันสายนะครับ
เวลาเรานั่นก็
โอ้คันนี้เขา
ไม่ต้องจอด
น่าจะหลายตังค์อยู่ สี่ร้อยหก โอ้โห ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ดึงกลับง่ายๆอ๋ออย่างนี้นี่เอง
แค่ที่เก็บของนี่ก็ พอละ ข้างในจะมีถาดอยู่นะ
มีกำมัง
มีถาดใส่เสื้อผ้า
ไม่มีไฟด้วยเลยนะพี่
นี่
อ๋อใส่เสื้อผ้าแล้วเพื่อเอาไปซัก
ใส่เสื้อผ้าชุดหนึ่งมีซ้ายขวาเลย
เอาให้มันสองชุด
สองชุดซ้ายขวาเลย
อ่ะ โอ้อันนี้พี่ตียืนนะเนี่ยดู
ตังเยอะตังเลย
โอ้นี่พี่ตียืนนะเนี่ยที่เห็นนี่พี่ตีนี่คือพี่ตีพี่ตียืน
เป็นชุดใส่ไฟ
โอ้เอื้อมเลย อันนี้พี่เอื้อมเลยไหมเนี่ย
ดีครับ นี่
เกี่ยวนะครับ
แหมมันไซฝรั่งรถรถ
เออนะ
ไซฝรั่ง ถ้าปิดไม่สนิท ไฟจะโชว์หน้าปัดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไฟโชว์ที่หน้าปัด
ไฟจะโชว์หน้าปัด เหมือนประตู
คันนี้พี่อันนี้แหวนนี่มาจากสวีเดนเลยป่ะ
ใช่ใช่
แหวนสวีเดนเลยเนาะ โอ้โหนี่ช่วงล่างนะท่านผู้ชม
แน่นแน่นแน่น
โอ้โหช่วงล่าง เป็นแหนบ
เดี๋ยวจะบอกให้
โคตรหนาเลย
เอานี้ออก
ใส่หัวดุมที่เป็นฝาสแกนเนีย
ใส่เป็น กำไลใส่เป็นฝาสแกนเนีย
ของแท้ของเขาดีกว่าแต่แหวนนี่ก็ มันก็สวยไปอย่างหนึ่ง บันไดนี่คือหนึ่งสองสามสี่โอ้โหสี่อ้อสวิตช์ตัดแบต
ใช่ครับมีสองมีข้างบนข้างล่าง บางคนเราก็มีเพิ่มมาให้ มีโลโก้สแกนเนีย เพิ่มมาให้
อ๋อ พพยางน้อยเหรอ
ครับ
พยางอ๋อตัวพี่ตีนี่กองตัวกองดักน้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มาย้ายอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ อยู่ตรงนี้ทุกคัน
ทุกคันเหรอ
ทุกคันทุกคัน
ถ้าเป็นเจนเก่ามันอยู่ข้างๆมอแบตเนี่ย
ก็นี่มาแบต
อ๋อ อ่าใช่
นี่แบตเตอรี่
รุ่นเก่ามันอยู่ข้างตรงนี้เลย
ชอบ เวลาส่องกลางคืน
มันมีมันมีหมดเลยอ่ะคันเนี้ยมันให้มาเยอะเลยอ่ะอ๋อเป็นเบาะลมด้วยนี่วะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเบาะลมด้วยเหรอเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ลอง
ไอ้เพิ่งโอ้โหเบาะลมด้วย
อ๋อบอลลมบอลลมซ้ายขวา
แม่งแน่นอนนะเบาะลมด้วย
โอ้โหโทษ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 
ไม่เป็นไรครับ
ออปชั่นครบ
จัดว่า โอ้จัดว่าเต็มอ่ะคันเนี้ย
สติ๊กเกอร์ก็สวยงามอยู่สติ๊กเกอร์มาติดบ้านเรา
สติ๊กเกอร์บ้านเราครับผม
ครับผม
แผงข้างก็ทำบ้านเราอ่าแต่สีนี่คือสวีเดนนะครับสีทั้งคันนี่คือสวีเดนเลย สูงโคตรเลย อ่ะตอน อันนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับก็รีวิวในเบื้องต้นนะครับนะส่วนการใช้งานเดี๋ยวต้องติดตามมาดูครับว่าเขาจะลากอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
อ่ากด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้Jatupon Thongsuk ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ตี